จอยตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมถอดตัวจอยออกจากตัวเครื่องนะครับ จะไม่สามารถใช้ได้เลยนะ ไม่มีระบบบลูทูธไร้สายนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้แยกเป็นจอย 2 อันแบบที่ Joy-Con ปกติทำได้ อันนี้ทำไม่ได้นะครับผม อย่างที่2เนี่ยเจ้าจอยตัวนี้ไม่มีระบบสั่นนะครับ อันที่3นะครับ เจ้าจอยตัวนี้มันไม่มีที่อ่าน Amiibo นะ ใครใช้ Amiibo นะครับ ก็ต้องดึงจอยตัวนี้ออก แล้วก็ต้องเอาตัว Joy-Con ปกติมาเสียบ แล้วก็สแกน Amiibo นะครับ ส่วนที่ทำได้นะ อันแรกก็คือไซส์เขาใหญ่นะครับจับถนัดมือมากนะครับลุงแมวนะปุ่มเสริมด้านหลังนะ สามารถกำหนดข้ามด้านได้นะครับ ปุ่มเสริมด้านขวานะ สามารถกำหนดกับปุ่มด้านขวาเท่านั้นเขามีปุ่มเทอร์โบด้วยนะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้เล่นเกมพวก fighting นะครับ กดทีเดียวแล้วให้กดรัวๆนี้ก็ทำได้เหมือนกันเพราะไม่มีแบตในตัวนะ ก็ทำให้จอยตัวนี้น้ำหนักเบามากจับถือสบาย เขาเป็นจอยลายเส้นของตัว Nintendo เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้สกรีนได้เต็มที่นะครับ จะเห็นว่าลายปิกาจูน่ารัก Synnex เอาเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรับประกันศูนย์ไทย